ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำสารวิน ซึ่งเดินทางมาจาก แม่เสลียง แล้วสถานที่ตรงนี้เป็น เป็นอุทยาน สบแงะนะครับ ซึ่งอยู่เขตแม่เสลียงอำเภอแม่เสลียงนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน กว่าจะมาถึงตรงนี้ผมนั่งเรือมาประมาณสามกว่าชั่วโมง นะครับเหมาเหมาชาวบ้านซึ่งเป็น ชาวกะเหรี่ยง ในหมู่บ้านนะครับ เลยอยากจะอ่านบทกวีให้ ให้ฟังนะครับ ชื่อบทกวีว่า อารยะขัดตาทัพนะครับ ลองฟังดู ไม่เคยมีความจริงที่มากพอ เมื่อกงล้อชะตากรรมล้มเหลว คนดีเป็นเศษส่วนของคนเลว น้ำก็น้อยกว่าเปลวเหวกับฟ้า คำถามมันน่ากลัวกว่าคำตอบเสมอ เหลือความยุติธรรมต่ำช้า อคติอวดภูมิสูงสุดตา ปัญญากลายเป็นปัญหาของสังคม ความฝันมีมากเกินต้องการ เชี่ยวชาญไร้สันทัดอันเหมาะสมในทางปฏิบัติยิ่งมัดปม ไม่อยู่ในเงื่อนไขสังคมล้มกฏเกณฑ์ ทฤษฏีมีไว้ทดสอบแล้วเพิกเฉย ไม่รู้เลยด้วยตาให้ใจเห็น ภาคปฏิบัติดำรงคงกรรมเวร ทำเป็นเล่นสนองของอัตตา ดอกไม้มีน้อยกว่าก้อนอิฐ มิตรแท้เท่าธุลีปวงขี้ข้า สาดโคลนให้คนดีหวังปีฑา ผูกใจแค้นแน่นหนาด้วยอาจม อารมณ์ดีถูกกวาดต้อนให้จนมุม ขยายแต่กลัดกลุ้มให้นุ่มหง อารมณ์ร้ายกลายกรอกรสนิยม หลอกสังคมด้วยคำอารยะ สุขกระจุกทุกกระจายตายกระจุย ธรรมดาถมถุยไร้สัจจะ อยุติธรรมย่ำยีขี่คอพระ สติปฏิสนธิอวิชชา ปัญญาเป็นสาเหตุอันเลวร้าย ลมหายใจให้สาเหตุเป็นปัญหา เลือดเข้มข้นมีน้อยกว่าน้ำตา วันเวลาล้มเหลวสุดเลวทราม ไม่เคยมีความจริงที่มากพอ กงล้อชะตากรรมถูกเหยียดหยาม คนดีเป็นเหตุผลของสงคราม ในโมงยามอารยะขัดตาทัพ ไม่เคยมีความจริงที่มากพอ กงล้อชะตากรรมถูกเหยียดหยาม คนดีเป็นเหตุผลของสงคราม ในโมงยามอารยะขัดตาทัพ ครับขอบคุณครับ